4 วิธีที่พิสูจน์แล้วว่าสามารถเอาชนะความกลัวได้ ไม่ว่าคุณจะกำลังกลัวอะไรอยู่ก็ตามนะคะ จงใช้ 4 วิธีนี้ ข้อ 1 จงรู้สึกและรับรู้ถึงความกลัว ความกลัวไม่ใช่สถานการณ์จริง แต่ความกลัวเป็นเพียงภาพที่คุณสร้างขึ้นมา ดังนั้นคุณแค่รับรู้ค่ะว่าคุณกำลังกลัวอะไร ทำไมถึงกลัวมัน และคุณจงตัดสินใจที่จะจัดการกับมัน 2. โอบกอดความกลัวซะ และเข้าใจว่าความกลัวมันคือเพื่อนของเรา เพราะมนุษย์มีความกลัวจึงปลอดภัยจากอันตรายต่างๆ ที่จะเข้ามาคุกคามเราใช่ไหมคะ จงยอมรับว่าความกลัวไม่ใช่เรื่องที่แปลกค่ะ บางคนกลัวมีด บางคนกลัวเสือ บางคนกลัวแมลงมีพิษ บางคนกลัวความสูง ดังนั้นความกลัวเป็นเรื่องปกติ เมื่อคุณโอบกอดว่าความกลัวเป็นเรื่องปกติค่ะ ความกลัวมันจะไม่ทำให้คุณรู้สึกขาดความมั่นใจอีกต่อไป และ 3 กลัวอะไรให้ลองทำสิ่งนั้นค่ะ ให้ลองเริ่มทำสิ่งที่คุณกลัวจากจุดเล็กๆ แล้วค่อยขยายเป็นจุดที่มันใหญ่ขึ้นค่ะ และหากคุณรู้สึกกลัวจงรับรู้ไว้เลยนะคะ ถ้าคุณ action แปลว่าคุณได้เลือกความกล้าออกมาใช้แล้วค่ะ และ 4 นั่นก็คือลงมือทำสิ่งนั้นซ้ำๆซ้ำๆเคยไหมคะ ครั้งหนึ่งเคยหัดขี่จักรยาน กลัวมันล้ม กลัวขาถลอกปอกเปิก แต่ในที่สุดค่ะ เราก็ลงมือทำซ้ำแล้วซ้ำอีก ซ้ำแล้วซ้ำอีก จนในที่สุดการปั่นจักรยานก็เป็นเรื่องง่ายๆ สบายๆไปเลยใช่ไหมคะ และนี่คือ 4 วิธีที่จะทำให้คุณหลุดพ้นจากความกลัวในทุกๆเรื่องค่ะ และจงรับรู้ไว้เมื่อไหร่คุณมีความกลัวเกิดขึ้น เมื่อนั้นคุณก็มีความกล้าอยู่ในตัวเองค่ะ